ปิดเครื่องเลย ปิดเครื่องเลยลูก
ดีนะเติมมา
เติม เต็มที่เลยครับนี่
ผมอยู่นิ่งละ
นี่เป็นการลงที่นิ่มนวลมากมากที่
โอ้โหนิ่งเพาะเลยอ่ะ
รอกับการบิน อย่าหายนะครับอยู่ดี
พอดูสูงๆเหมือนของจริงนะครับเนาะ
ของ ของใครนั่นนี่
ลูกพี่ครับของ
ของพี่คนหนึ่งนี่
ของพี่แมว
โอ้ เดี๋ยวไปเนาะ ผมฟังไม่คนอ่ะ
เอาทีเดียวตัดเข้าไปเลย
ผมจะลงมาเด้อ
มีแห้งมีแห้ง
ผมจะลงนะครับ ผมมึงเอาลงได้เท่าไอ้เจ๋งมันเก่งเลยป่ะ
ตอน ตอนนั้นมันสักห้าโมงผมบิน บินครับพี่คนนี้ เนี่ยผมบินผมบิน ไล่เรียกกัน
อันนี้ของใครครับเนี่ย
ของของอาจารย์เต้ครับ
เจ๋งเจ๋ง
ของเจ๋ง อาจารย์เต้
แมวถ่ายถ่ายไปร่อนเนาะ
เนาะ
ถ่ายเคลื่อนไหวหรือถ่ายนิ่ง
ถ่ายขึ้นไหวครับ
เดี๋ยวเอาเข้าไป
เฮ้ยอย่างงามเลยเห็นเห็นพี่ เห็นพี่กำลังกดไอ้รีโมทอยู่ โอ้ยสูงแท้ สูงสูงเนาะ
เห็นลำนี้ต้น
เออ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 แบบนั้นแหละพี่นั่นนั่นแหละ
มอเตอร์
โอ้โห
รอดมาเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ประมาณ
เออถึงว่า
แล้ว
ว่างดี
ได้ไหม
ได้ครับเป๊ะเลยครับ
ไปเล็กอ่ะเนี่ยเบาๆอ่ะ
ยกล้อ ยกล้อบน
จะบินง่ายเหมือน
บนอากาศเนาะ ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ย
เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยหายหายใจหายคว่ำเลย เฮ้ยเดี๋ยวดึงมาขึ้น
ง่ายอ่ะเบาๆอ่ะ
เนาะ
กิโลมาครับ
เออมา เออมาแล้ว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  เออ เออ วงบิน มาก
เรามากันตั้งแต่หกโมง แล้วผมก็พูดเล่นกัน
อาจารย์แมวจะมาตรงเวลาแต่ผมน่ะมาตามเวลา เวลามันมาก่อนแล้วผมตามมา หกโมงเช้าอ่ะ
โอ้โห
นี่นะนี่นะ
เหลือๆเลยอ่ะ
นิ่งเลยเนาะ